ครับสวัสดีครับ พบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ผมช่างมี่นะครับก็จะมี เทคนิคดีๆมาสอนเช่นเคยนะครับไม่รู้จะสอนอะไรมากมายนะครับ บางทีสอนไปก็ซ้ำๆนะครับวันนี้ก็เลยจะมา สอนเทคนิคการแต่งห่วงนะครับ แต่งห่วงแต่งหูนะครับ ขั้นตอนก็จะมี2อย่างนะครับโดยการที่ว่า เรานำไปเจียนะครับ ไปเจียลงแล้วก็ไม่ได้เจียนะครับ กรณีเราไปเจียลงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราจะเจียขอบ นะครับ ก็จะเจีย หูด้านบนนะครับ ในช่วยในการแต่งนะครับอีกอันนึงก็คือ เราตัดออกมาเป็นแบบนี้นะครับตัดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราไม่ได้ไปเจียนะครับ จะแตกต่างกันนะครับ แต่ขั้นตอนการทำก็คล้ายๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเจียเราก็จะได้แต่งได้ง่ายนะครับแต่งอย่างนี้ครับเบอร์สองเบอร์สองไม่ใช่ครับ ทำคลิปอยู่ลืมไปว่าโฆษณา หาเสียงเบอร์2นะครับเรามาดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับเพราะว่า เขาหาเสียงกันเยอะครับ มีแต่คนดีๆครับไม่รู้จะเลือกใคร ดีทุกคน เลือกกันเอานะครับ เบอร์ไหนก็ดีครับ ครับคราวนี้เราจะมาแต่งห่วงกันนะครับแต่งโดยที่อันที่เราเจียก่อนนะครับอันนี้ที่เราเจีย ขั้นตอนการทำของผมก็จะใช้ตะไบอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะครับ 2-3 ชิ้นนะครับ ตะไบเป็นส่วนมากแต่งห่วงผมจะใช้ตะไบเป็นตะไบท้องปิงนะครับเป็นตะไบท้องปิง ผมก็จะใช้ตะไบที่คมก่อนนะครับ ใช้ตะไบที่คมในการ แทงอย่างนี้ครับ ผมจะแทงเข้าใต้ห่วงนะครับ ลักษณะการแทง ครับผมจะแทงเข้าใต้ห่วง เมื่อเราแทงเข้าใต้ห่วงได้แล้วนะครับผมก็จะใช้ตะไบท้องปิงหยาบนะครับ เพื่อลบขอบลง ลบขอบลง เดี๋ยวครับลักษณะนี้ครับตรงบริเวณห่วงนี้เราจะยังไม่ทันได้แตะนะครับยังไม่ทันได้ยุ่งยังไม่ทันได้ตะไบนะครับ เราไล่ ด้านข้างให้ลงไปก่อนนะครับทั้ง ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ลงให้เสมอก่อนนะครับดูให้เสมอ แล้วคราวนี้เราก็ค่อยไล่ลงนะครับ ให้มาถึงตรงห่วงนะครับ นี่ครับไล่ลงมาลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนตรงขอบตรงนี้นะครับผมจะไม่แต่งนะครับ ผมจะไม่แต่งไปถึงนะครับ คือแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่งมาถึงลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วน อันที่เราไม่ได้เจียนะครับอันนี้ที่ไม่ได้เจียก็แต่งลักษณะเดียวกันนะครับ แทงเข้าใต้ห่วงเหมือนเดิมเช่นกันนะครับ นะครับแต่ง แทงให้ใช้ตัวคมนะครับตะไบที่ว่ามีความคมนะครับ ตั้งให้ได้ฉากนะครับแล้วก็แทง ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะไบ ผมก็ใช้ท้องปิงเหมือนเดิมนะครับเป็นตะไบหยาบนะครับ ไล่เก็บลงแบบนี้นะครับ ตรงบริเวณห่วงเราก็ยังไม่ทันได้ ไปถึงนะครับ ยังไม่ทันได้ไปถึง เราก็จะแตกทั้งสองข้าง นะครับ นี่ครับ พอได้แบบนี้เราก็ไล่ให้ slope นะครับ ก็เช่นกันกับ ไอ้ที่ว่าเราเจียนะครับ จะแค่ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มาเป็นแบบนี้นะครับแต่ตรงสันนี้นะครับผมก็จะยังไม่ผมจะไม่แต่งนะครับไม่แต่งไปถึงนะครับ เอกลักษณ์ของแต่ละคนแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ผมจะนำไปเจียแต่ตัวนี้ไม่ได้เจียนะครับตัวนี้คือแต่งเลยนะครับ ถ้าการเจียก็จะช่วยเราได้นะครับ คราวนี้เราก็จะมาลงกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายก็คือ ดันลงไปอย่างเดียวนะครับ เทคนิคของผมคือดันลงไปอย่างเดียว เอาลงอย่างเดียวนะครับนี่ก็ลงไปตัวนี้ก็ดึงลงมาอย่างนี้นะครับ จะไม่สวนขึ้นนะครับ นะครับเห็นไหมครับ แต่ขอบข้างนี้ผมก็จะไม่แต่งนะครับ ไม่ได้แต่งแต่คราวนี้เราก็มาเอากระดาษทรายรูปนิดหน่อยนะครับ นะครับ นี่เราก็ไล่เก็บนะครับ ไล่เก็บรอยที่เป็นรอยเลื่อยนะครับ อันนี้ก็ของผมก็คือเป็นรอยตัดนะครับรอยตัดจากเครื่องเลเซอร์นะครับ นี่ครับ ขอบข้างนี้ผมก็จะให้เป็นสันอยู่นะครับให้เป็นสันอยู่ ผมจะไม่ทำให้เป็น slope ลงไปเลยนะครับผมจะไม่ทำให้ slope ผมจะให้ทำให้เป็นสันอยู่นิดนึง ครับ แล้วก็เสร็จไปหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชิ้นที่ว่าเราไม่ได้เจียนะครับก็เหมือนกัน ลักษณะเอาลงอย่างเดียวนะครับ ดันลงนะครับดันลงดึงลงนะครับ นี่ครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แล้วก็ เก็บรอยเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ นะครับก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วอย่างนี้แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไป เข้าเครื่องขัดได้เลยนะครับนี่เข้าเครื่องขัดได้เลย อย่างนี้นะครับพวกนี้ก็ การตัดด้วยเครื่องก็จะเก็บงานได้ง่ายหน่อยนะครับ ก็เก็บให้รอบนะครับ ก็เอาลงเครื่องได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนการ แต่งห่วงนะครับแต่งห่วงหูบัวนะครับ ก็จะคือแทงลงคอโดยตะไบที่คมนะครับแทงคอ แล้วก็ slope ลง แล้วก็จะเหลือสันไว้นะครับจะเหลือสันไว้ ของผมจะไม่นั่นเลยนะครับแต่พอเวลาเราปัดเสร็จแล้วนะครับมันก็จะไม่เป็นสันนะครับ ไอตัวที่ว่ามันเป็นสันตรงนี้มันก็จะโค้งเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแต่งลงไปเยอะนะครับพอเวลาเราขัดนะครับมันจะคมนะครับมันจะคมแต่ถ้าเราแต่งให้มีสันอย่างนี้นะครับพอเวลาเราขัดมันจะไม่คมนะครับ ก็ฝากไปทำนะครับ ขยันฝึกนะครับสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวก็เก่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท้ายคลิปนี้นะครับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ